สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับวันนี้ผมเต่านินจามีข่าวด่วนมากๆนะ ที่จะต้องมานำเสนอ นะครับเนื่องจากว่า มันเป็นพิษเป็นภัยต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองต่อประเทศของเรานะครับ อันเนื่องมาจากความละหลวม นะความประมาทของเจ้าหน้าที่รัฐและก็รัฐบาล นั่นเองนะครับ สืบเนื่องจากกรณีนะฮะ ที่มีทหารพม่ารุกเข้ามาในประเทศไทย ที่บ้านเลตองกูนะอำเภออุ้มผางจังหวัดตากกว่าร้อยนาย เข้ามาตั้งฐานทัพนะฮะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นับถึงวันนี้นะ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นเวลา สี่ วัน จึงรายงานมายังท่านนะพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้รับทราบกันนะครับ ว่านี่คือผลกระทบอย่างร้ายแรงที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง เหตุที่พม่ากล้าที่จะทำเช่นนี้ก็เนื่องมาจากการที่รัฐบาล และฝ่ายปกครองไม่พยายามทำงานอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะเรื่องของสิทธิกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยอย่างถาวร แต่พยายามยัดเยียดให้คนเหล่านี้ถือบัตรพม่าเช่น ซี ไอ ที่ออกอย่างผิดกฎหมาย เหตุที่เจ้าหน้าที่รัฐนะทั้งปกครองแรงงานและตำรวจทำเช่นนี้ เพราะมีการเรียกรับเงิน เรียกว่าการทุจริตหรือการค้ามนุษย์กลุ่มใหญ่ที่สุดของประเทศไทยก็ว่าได้ ปีหนึ่งหนึ่งนั้นนะฮะมีการรับเงิน ทั้งซื้อ ซี ไอ บัตรแรงงานและบัตรพื้นที่สูงเช่นบัตรหัวศูนย์ บัตรหัวหกบัตรหัวเจ็ดบัตรหัวแปดนะรายละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วแต่ระดับของบัตรและยังถูกบังคับ ให้บัตรเหล่านี้ใช้ควบคู่กับพาสปอร์ต ซี ไอ อีกด้วย มันจึงกลายเป็นปัญหาว่า แทนที่เมื่อถือบัตรเหล่านี้แล้วนะเขาเป็นประชากรที่สามารถอยู่ในประเทศไทยได้อย่างถาวรแต่กลับกลายเป็นว่า คนเหล่านี้จะต้องถือ ซี ไอ ใช้ควบคู่กับบัตรต่างๆเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นพลเมืองพม่า ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยอย่างถาวร จึงทำให้พม่ากล้าที่จะรุกแผ่นดินไทยเพราะประชากรส่วนใหญ่ที่อยู่ในประเทศไทยตามแนวชายแดนอย่างถาวรนั้นถือเอกสารพม่าที่รัฐบาลไทยข้าราชการไทยรับรองว่าเขาเหล่านั้นคือพลเมืองของพม่านั่นเอง และนี่คือต้นตอที่อาจจะเกิดการเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินนะ ทางของพม่าได้ไม่ยากในอนาคตอันไม่ไกลนี้นี่คือปัญหาที่กระผมเต่านินจาได้บอกมาโดยตลอด และก็พยายามที่จะทำรายงานพยายามที่จะแจ้งกับหน่วยงานต่างๆแต่ก็ปรากฏว่าหน่วยงานต่างๆนั้นไม่ค่อยใส่ใจผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอไม่ทำงานเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองปัญหาต่างๆเหล่านี้มันจึงเกิดขึ้นและนี่คืออันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามาสู่ประเทศไทยของเราครับ